สวัสดีครับคนอีสานบ้านนาหากินมือนี้ได้มา
ทางทิศตะวันตกนะครับลงมาทาง ทิศเหนือและทิศใต้
ภารกิจของ
แล้วก็
พี่สาว
สิ่งของชำร่วย
ของน้องยะทานวีเนาะครับเนาะ
ห้าบาทเจ้าภาพ
ของน้องยะทานวีนะครับเนาะตอนนี้กำลังภารกิจตอน ครับว่าได้ไล่ครับ เออครับ <laughs> ตอนนี้กำลังไงเพิ่นวางดอกไม้จันทน์หลังจาก นั่นแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับญาติพี่น้องลูกหลาน เพิ่นได้ วางดอกไม้จันทน์เนาะครับ
ถ้ามีถ้ามีเจ้าภาพนะครับ
ตอนนี้เนาะ นี่ครับสร้างวัดบ้านหินขันคนอีสานบ้านนาหากินขอ
ให้มอบของชำร่วยให้กับทุกท่านพร้อมกับการเป็นการขอบคุณ
ได้
แทนคำขอบคุณ
อนุญาตได้ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์กับญาติพี่น้องนะครับและท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับมื้อนี้เป็น
ทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณ นะครับ ผู้ที่มา
การเสียชีวิตของ
ญาติพี่น้อง ที่มาส่งสการครั้งนี้นะครับ
ไอ้น้องยะทานวีนะครับ
นับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง
เป็นพี่ของ ช่างวัด
ของ
แพงกัญญานะครับบ้านปลาไหลนะครับตอนนี้กำลังอยู่บ้านปลาไหลนะครับเนาะ
นางสาวนงศรี ที่ญาติพี่น้อง ให้ความเคารพ
ขอให้
และนับถือนะครับ
เอฟ ซีเฮาได้
มีปฏิทินด้วยนะครับ
เบิ่ง
ได้รับการขอบคุณจากทางเจ้าภาพนะครับทั้งสองทางเลยนะครับทางด้านไหนก็ได้นะครับ
บรรยากาศนะครับ และติดตามของ ช่างวัดบ้านหินขันคนอีสานบ้านนาหากินนะครับเนาะ
ขึ้นแล้วก็ลง ก็ต้องแหย่กันก็ได้เด้อเสียงห่างกันจักหน่อยยันโควิด
ครับแต่เบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างวัดบ้านหินขันด้วยนะครับเด้อคนอีสานบ้านนากินตอนนี้กำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์อยู่นะครับเนาะ
ว่างอยู่บ่ ห่างกันจักหน่อยนะครับ ใส่ว่าง
ครับตอนนี้กำลังญาติพี่น้องกำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับบรรยากาศในบ้านปลาไหลเนาะครับเนาะนี่เนาะ
สร้างประจาน เจ้าภาพ ด้วยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ
เอฟซีเฮาในในในตำบลปลาไหลเนาะครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ ไปล้างหน้า
บรรยากาศ
แล้วก็ไปเปิดโลงนะครับ
สดๆนะครับเนาะ โอ้โห
ลำดับต่อไปเตรียมเลยนะครับเจ้าภาพ
ตอนนี้กำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์อยู่นะครับเนาะ
นะครับเจ้าภาพ
เอฟ ซี เฮา มันกำลังขึ้นวางดอกไม้จันทน์แขกผู้มีเกียรติก็มาหลายเติบอยู่
เปิดโลงล้างหน้านะครับแล้วก็เรียนเชิญสุดท้ายจริงๆนะครับ
ครับหลังจาก หลังจากอันนี้ขึ้นไปแล้วผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับมื้ออื่นได้ก็ทำงานต่อนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นการ
เอฟ ซี เฮา
วางดอกไม้จันทร์
เบิ่งคลิปผมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับวางดอกไม้จันทร์
ให้เป็น
วันนี้เป็นบุญกุศลนำ
กำลังใจให้ คนอีสานบ้านนาหากินสร้างวัดบ้านหินขันนะครับเด้
ว่าเราได้มาส่งสการ ของนางสาวนงศรี
อ
บุญกุศล
ครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตขึ้นไปวาง
กุศลทำดี
ดอกไม้จันทน์
จะได้ไปสู่
กินทั้งหลายน้องเก็บเก็บอิหยัง เสร็จสรรพเรียบร้อยผมจะได้กลับบ้านหินขันหมดเลยครับตอนนี้ก็อยู่บ้านปลาไหล
ก็ หยุดการใช้เสียงนะครับ
ครับ บ้านปลาไหลประสาทนะครับ
ถ่ายรูปก็
เป็นบ้านของ
เจ้าภาพถ่ายถ่ายรูปนะครับ
หลวงปู่ลือเนาะครับเนาะวัดปู่ลือวัดป่านาทามที่ผมได้ลงคลิปให้
ถ่ายไว้ อย่าลืมนิมนต์ พระครูก็ดีด้วยนะครับมาถ่ายรูปด้วย
พี่น้องเขาได้เบิ่ง
นะครับ
ในยูทูบ
เมื่อแล้วบอก
ของผมนะครับเนาะ
เออยังอยู่อยู่เพิ่นไปถ่ายรูป
ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นกำลังขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์อยู่นะครับ
ครูกับญาติพี่น้องเพิ่น
หลังจากแยกย้ายกันไปผมก็จะได้กลับบ้านไปทำงานต่อมื้ออื่น
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เปิดลงแล้วก็ญาติพี่น้องแขกผู้เกียรติได้ล้างหน้า
นะครับเนาะ
ล้างหน้าเป็นวาระสุดท้ายนะครับ
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับตัวผมก็ขอยุติการใช้เสียงเพียงแค่นี้นะครับ
กดซับสไครบ์ ให้ คนอีสานบ้านนาหากินสร้างวัดบ้านหินขันเลยนะครับ
ขอขอบพระคุณมากนะครับ
เด้อ มื้ออื่นผมก็จะได้ลงทำงานต่อนะครับ เก็บเต็นท์กับสิค่ำมืดพอดีพอดีกลับบ้าน สี่สิบกิโลจากบ้านปลาไหลเมื่อบ้านเนาะครับเนาะ ครับ ลุง คลิปให้ญาติพี่น้อง ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งทั่วๆนะครับบรรยากาศในวัดบ้านป่าไร่นะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับ นะครับนี่บ้านป่าไร่นะครับวัดป่าไร่ ได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างบัติบ้านหินขันคนอิสานบ้านนากินด้วยนะครับเด้อ หลังจากนั้นแล้วผมก็จะได้เก็บเต็นท์เก็บพวงกลับบ้านนะครับอย่าลืมนะครับเด้อขอเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเด้อขอขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์คือกันนะครับ
ขออนุญาตยกมือว่าสิเศร้าใส่ละ
ครับขอบคุณครับ
ลืมข้าวไป